ลุงที่มันที่ไหนเนี่ยลุง ลุงมาที่ไหนเนี่ย
อ๋อที่นี่มันที่เกม Free Fire น่ะ
ฮะผมอยากไปเล่นไมน์คราฟต์ยังสนุกกว่าอีกลุง
ลุงบอก เออนี่แหละก็รู้เองอ่ะ
ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคย
คุยกับใคร
ลุงหุบปากเถอะ
ร้านอะคุยกับใคร
คุยกับคนไม่ต้องยุ่งหรอก
คนดูอ่ะ
เออทำไม
ช่วงนี้ลุงลุงหล่อไหมล่ะ
ไม่อ่ะ <laughs> ทำไมครับหน้าแกใน Free Fire หน้ารออะฮี
งัดไปเลย เอ้ยไม่ใช่ตัวละครลุงอันนี้ไม่ใช่ตัวละครลุง
ป้าลุง ลุง ผมว่าเราไปเล่น สี่วี
แป๊บนึง
สี่ ธรรมดากันไหมล่ะฮะผมยังไม่อยากเล่น
แป๊บนึง
rank ไงแพทไอวีอยู่
เฮ้ยตัวอันนี้ตัวละครลุง
ที่ผมไม่อยากเล่น rank เพราะลุงเลเวลยังไม่ถึง โอ้โหทำไมต่อเสื้องั้นนะลุง ฮึ โอ้โห เชิญใหม่เลย บักลุงอยู่ไหนเนี่ยบักลุง เอาอยู่นี่เองบักลุงบักลุงชื่ออาดินเหรอ อ๋อขอนี่ดูแต่งตัว
เอาไงหลานนี่
ทำไมลุงไม่มีสัตว์เลี้ยงเหมือนผมนี่ผมไปซื้อมา โกโบในราคาศูนย์บาทเพราะมี item แรก
ตอนลุงอะไรกินอยู่
ก็มันเป็น item แรกนะครับผมผมได้แลกมาแล้วผมก็มี skin นี้อยู่แล้วด้วยนะครับผม ทำความแล้วไปลุยกันเลย
นี่ นี่เป็นไงหลาน
ไป
หลานดูลุงยังมีหนวดสุดหล่ออยู่
อ๋อขอลุงหน้าแก่ตะกี้หน้ารอไปละไปเจอในเกม ลุง รีบปืนเร็วแต่มันไม่ทันเร็ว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 
ลุงดูแล้ว
ปืนลุงช้าจังวะนี่ผมทำ
ดูนี่ก็
ลุงผมอยู่
ลุง
rank แพททำไมผมมี rank heroic ด้วยเนี่ยดูดิ rank แดงเนี่ย ไหนไหมเนี่ย rank heroic เนี่ย
ตอนนี้ไม่เห็นเจอนะ
เออช่างเถอะ
เดี๋ยวลงไปเรา
เขาให้อัปเดตกันลุงไม่อัปเดตเฮ้ย แม่ง ลุงจัดการแม่งเลยลุง อือแม่งเลยลุง เดี๋ยวไม่ให้เหลือซากไหนวะ
เข้าหลัง
ตกลงบ้างอ่ะโอ้โหแล้ว หัวแตกหัวลุงหัวแตกหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวลุงตามศพให้
หัวแตกแล้ว เก็บยาก่อน เผื่อยาหมดไม่มีใช้
ไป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 
ยังไงครับผมลุงลุงอ้าวลุงหัวแตกแล้วมันลุงหัวแตกเลยอ่ะลุง
อ่ะ
<laughs> เบ
แค่คนเลย
ผมผมโหดกว่าลุงอีกลุงเล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยผมเล่นมาสี่ปี
ลุงเล่นมาหนึ่งปี
ฮะ
บ้าบ้าบ้าลุงเล่นมาเยอะ
ใครชื่อน้องวะฮะลุง
ฮะ
ใครชื่อน้อง
ไม่รู้
แหมไปลงต่อ อะไรวะเนี่ยลุงผมอยากรู้นะทำไมต้องหาด้วยวะ เฮ้ยปล่อยแม่งเลย ลุง <laughs> หมัดไฟด้วยหมัดไซตามะวันพันแมน เขาไม่ได้เอาลุงหรอกลุงแก่เกิน
มาว่า ก็เหรอแล้วเขาบิน
ลุงอย่าบังลุงก็เจอเหมือนกันลุง แทงนำเรา มันมาสิครับคิดว่าเก่งก็มาสิครับ
โอ้ยลุงลุง ว้าเฮ้ยมา
แป้ง แป้ง
ด้วย อะไรครับ
ไป ไม่ไหวแล้วอัดตัวแม่งเลยลุงไป
ลุงผมเลยแบบ
อัดตัวแม่งเลยเอาไม่โดน อืม ลุงผมล้มตอนกลายเป็นญาติลุงมาช่วยผมหน่อย
แต่ลุงลงนอนแพ้กันเลย
ลุง ช่วยลุงผมจะตาย ผมโดนอัดตัวตาย ผมดูคนยิงเขาชนะอยู่เลย ไปยิงแม่งเลยซ้ำแม่งเลย ขอ
เฮ้ยสองสิบสอง
มันมาหลังมันมาหลังมันมาหลังลุกเพื่อนมา ไม่ได้เปิดไมค์เขาด้วยว่ามันจะพูดได้ไงวะ พันยา ร้อยแม่งพุ่งมา
เฮ้ย
ชุบมันชุบแล้วยิงแม่งเลยยิงมัน
เอาหัวลุงลง ว่าอะไรจะลุงเลย
ลุงตายแล้ว ลุงนี่ถ้าเราตายเราเกิดใหม่เลยใช่ไหมลุง
เกิดมันเลยมาค้อนนั่นแหละ
ทำไมไม่ครับทำไมเราตายแล้วเกิดใหม่คนอื่นเขาตายตายเลย ก็พอดีเรามีพลังวิเศษใช่ไหมลุง โอ้โห
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการแข่งขันนะ
เอาเงียบทำไมลุง พูดได้เด้
หนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ตอนนึง
พูดกับตันปูกลมด้วยผู้กลมเอ้ยผู้ชม
ตอนนึงลุงไปกินน้ำก่อนหิว
มองซ้าย มองขวาแม่งพุ่งมายิงเข้าไง
ลุงไปกินน้ำแป๊บ เดี๋ยวลุงมาลุงกินน้ำก่อน
ยังไงครับผมแม่งมาแล้วก็จะโผล่ออกมาไหมถ้าโผล่ออกมาพุ่งทางซ้ายถ้า เห็นหัวมันนะเห็นกระบาลมันแล้วผมฝั่งนั้นเอาคอหัวขาวเลย แล้วมาละมันมาละมาละยิงแม่งเลยยิง ยิงแม่งเลยเออชนะเฉย เฉยเมย ยังไม่ได้เฉยแต่ก็เฉยไม่ได้เมย
เนี่ยเซเลนที่เนี่ย แรง
สองดีกว่า
ลุงเล่นของแรงและ ลุงเรื่องของแรงและ
ไปยิงหัวลุงยิงหัวเลย
ลุงเล่นของ
ครับแม่ง เอ็ม หกสิบ มาวะไม่ให้สกิน
ไม่รู้
ไอ้ลุงมีลูกดอกไหม
ไม่มีคุณใครไม่รู้ เจอลุงเจอ
บอกบอกไป
ที่ทำไมไม่ขายตัวค่ะ ในช่องนาบิน
ไอช่องบิน
คลิปแล้ว แตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง สี่เมตรสองตัวใช่เหรอ มาแล้วมาแล้ว มาทำไมเอ้าโหลุงใครต้องยิงวะอย่าให้รู้นะ
ลุงลุงลุงมาลุงลงก่อนลุงจะยิงอยู่
ไม่ได้ซองด้วย
เฮ้ย
ไม่แตกแล้ว อ่ะเห็นลูกซองควง แบบนี้เป็นปืนอะไรดี เอาเป็น ละกันแต่ไม่มีดากอนอะ
นอนลุงเล่นปืนดิ
ในลุงในลุง ซอง
ลองสองอัน
และ และถ้ามันอยู่ระยะไกลลุงจะทำไง
ขอเอเคหน่อย
ไม่ กูก็มีแค่นี้เดี๋ยวต่อยมึงเลย ล่ะล่ะลุงเอาละ
อะไรเงี้ยลุงแข็งแรง
ไม่แข็งแรงเลย
ลุง
อ่อนล้า
ลุงหล่อ ลุงหล่อลุงหล่อ
โอ้ ของแล้วลุง
ไม่รู้
อ้าวแล้วดูนะแล้วลุงจะรู้ได้ไงเนี่ย เนี่ยลุงลุงเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทย
อังกฤษดิ
เออผมก็ภาษา ลุงแซนดิส เอายืนมอง หนึ่งเลยนะ แตกหนึ่งเลยนะ
เฮ้ยลุง
อ่ะอ่ะให้เพื่อนช่วยอ่ะ ช่วยก็ได้เว้ย อะไรขึ้นเนี่ยโอ้โห ไปไม่เละไม่ดู ยังไม่อยากดู ต้องอยู่ อ้าวกำลังตั้งไอ้วอลชูตั้งไอ้วอลชูหน่อย
โอ้โห
หิงหิงหิง ตื้อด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 ื้อ ตื้อตื้อผมจะขึ้นไดมอนด์แล้วนะลุงลุงอยู่แรงอะไรบอลหนึ่ง บอลหนึ่ง อ่าได้ที่หนึ่งอะครับนอนนอน
ลุงไม่ได้เก็บแล้ว
ก็ลุงเลเวลแค่เท่าไหร่เอง
เพราะลุงเลเวลยังไม่ถึง
ผมก็แต่งตัวเท่เกิน
ไอ้ยิงยิงยิง
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ การเล่น Free Fire ครั้งใหม่ของผมครับผม
ไอ้ยิงยิงยิง
ไม่ ไม่ได้ถ่ายคลิป Free Fire นะนานแล้ว
สวัสดีครับ
ผมบอกเลยว่า ไม่รู้จะเป็นซีรีส์ดีไหมนึกไม่ออก
อาสวัสดีคร
อาจเป็นว่าอ่ะไม่เป็นัก็ได้เป็นก็ได้แล้วแล้วแต่อ่ะอ่ะ
บ อาสวัสดีครับ
อืม ในใครไม่เรียกว่ามันตุ๊ดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตุ๊ดพูดนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะโดนลุงเดี๋ยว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  ไอ้
ว่าไงนะลุง <laughs>
สวัสดีครับป้าป้าป้า
เดี๋ยวตุ่ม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 โชว์เลย
ไอ้หิงหิงหิง
เอาค้างยิงเอา
โอ้โหนี่กู
แมวเพชรไม่พอเดี๋ยวไปบอกไปหา กางเกงกากกางเกงตัวหนึ่ง
โอ้ย
ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะผ
ไม่ไปลุงไม่ไปลุงไม่ไป
ม ลุงกลับบ้านไปเลยไปโอ้แค่นี้แหละ
ลุงจะเล่นต่อ
บ๊ายบาย บ๊ายบอย